จากกรณีคดีดิไอคอนกรุ๊ปที่ทางนายยุรนันท์ ภมรมนตรีหรือบอสแซมและนางสาวพีชญาวัฒนามนตรีหรือบอสมินอัยการคดีพิเศษมีคำสั่งไม่ฟ้องเหตุพยานหลักฐานไม่เพียงพอและได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมาซึ่งการสั่งไม่ฟ้องในตอนนั้นทำให้พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้ทำความเห็นแย้งเห็นควรฟ้องบอสแซมและบอสมินใน ห้า ข้อหาหนักเช่นกันซึ่งตามขั้นตอนความเห็นแย้งดังกล่าวจะถูกส่งไปยังอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาชี้ขาด ล่าสุดมีคำสั่งชี้ขาดจากอัยการสูงสุดให้สั่งฟ้องบอสมินและบอสแซมข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนประกอบธุรกิจขายตรงโดยการชักชวนให้บุคคลเข้าร่วมเป็นเครือข่ายทำธุรกิจขายตรงโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งสองจะถูกเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาเร็วๆนี้โดยหลังจากนี้ขั้นตอนต่อไปทางอัยการคดีพิเศษจะมีการนัดหมายให้ผู้ต้องหาทั้งสองมาพบพนักงานอัยการเพื่อยื่นฟ้องตามคำสั่งชี้ขาดของอัยการสูงสุดต่อไปหากตัวผู้ต้องหายังไม่มาตามนัดของอัยการคดีพิเศษทางสำนักงานอัยการคดีพิเศษจะมีหนังสือให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษไปนำตัวผู้ต้องหามาส่งพนักงานอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลอาญาต่อไป มีรายงานว่าคดีนี้เดิมอัยการคดีพิเศษสั่งไม่ฟ้องบอสมินบอสแซมโดยให้เหตุผลว่าพยานหลักฐานรวมถึงสัญญาจ้างระบุว่าทั้งสองเป็นเพียงพรีเซนเตอร์และขึ้นเวทีพูดในลักษณะขายสินค้าไม่ได้ชักชวนคนมาสมัครแตกต่างจากนายกันกันตถาวรหรือบอสกันซึ่งชวนคนมาสมัครและในสัญญาจ้างแม้ระบุเป็นผู้บริหารแต่ก็เป็นเรื่องขาย product ไม่ได้เป็นเรื่องชวนคนมาสมัครแหล่งข่าวจาก ดี เอส ไอ ระบุว่าคดีนี้ทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแย้งทุกข้อหาเพราะเชื่อว่าสิ่งที่คณะทำงานพิจารณาจากพยานหลักฐานมีความเห็นสมควรสั่งฟ้องถูกต้องแล้วที่อัยการคดีพิเศษสั่งไม่ฟ้องเพราะว่าจากพยานหลักฐานไม่เชื่อว่าเป็นการกระทำผิดและทั้งสองคนมีสัญญาและทำงานได้เงินตามสัญญานั้นทางอธิบดี ดี เอส ไอ ไม่เห็นด้วยจึงทำความเห็นแย้งให้อัยการสูงสุดเป็นผู้ชี้ขาด ส่วนเหตุผลที่อธิบดี ดี เอส ไอ เห็นแย้งในตอนนั้นเนื่องจากมองว่าจากการสืบสวนสอบสวนตามเดิมว่าผู้ต้องหาทั้งสองมีหลักฐานว่าไปเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งได้รับค่าจ้างค่าตอบแทนที่สูงทั้งตัวบอสมินและบอสแซมแม้จะอ้างว่า รับจ้างเป็นแค่พรีเซนเตอร์ แต่กลับมีการดำเนินการมากกว่าปกติ ขึ้นเวทีบรรยายอวดอ้าง เป็นการโน้มน้าวชักจูง จนมีผู้หลงเชื่อเป็นจำนวนมาก น่าจะรู้เห็นถึงแผนธุรกิจมากกว่าแค่เป็นพรีเซนเตอร์ และน่าจะรู้ว่า ดิไอคอน เป็นแชร์ลูกโซ่ตั้งแต่แรก เพราะประชาชนที่โดนหลอกลงทุน เชื่อมั่นในบอสแซมกับบอสมิน ว่าเป็นระดับผู้บริหารในบริษัท ดิไอคอน ก็เลยมาลงทุนซื้อของกับบริษัทนี้ บทบาทไม่ต่างกับบอสกัน นอกจากนี้คดี ดิไอคอน ยังมีสำนวนที่สอง ที่เป็นคดีนอกราชอาณาจักรอยู่ระหว่างการพิจารณา โดยผู้ต้องหาเป็นกลุ่มคนชุดเดียวกับสำนวนแรก ถ้าไม่ได้ทำความแย้งไปคดีที่สองนี้ แจ้งข้อหาบอสมินกับบอสแซมไม่ได้ยังมีข้อสำคัญอีกประการ คดีนี้เป็นคดีสำคัญ คดีที่ ดี เอส ไอ สั่งฟ้องแต่เดิมก็เป็นความเห็นของอธิบดี ดี เอส ไอ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความเห็นสมควรฟ้องไปแล้ว ก็ไม่มีเหตุกลับคำสั่งของตัวเอง